ครั้งวันที่ หก เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ในการออกเลขรางวัลในครั้งนี้ มีการออกเลขรางวัลหวยเลขหกโต หวยนำสัตว์ และสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ซึ่งได้รับเกียรติเข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยานและปฏิบัติหน้าที่เฮ็ดกิจกรรมการออกเลขรางวัล จากบรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล โดยมีผู้ตางหน้ามาจากภาคส่วนต่างๆ คือดังนี้ มีผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ มีผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม มีผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ มีผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว มีผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี มีผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ และมีผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน นอกจากนั้นเป็นเกียรติเข้าร่วม ก็ยังมีคณะอำนวยการของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา และบรรดาแขกที่ได้รับการเชื้อเชิญจำนวนหนึ่งเข้าร่วมติดตามการออกเลขรางวัล ฉะนั้นในโอกาสต่อไป เพื่อความรับประกันของอุปกรณ์และความโปร่งใส จึงขอเรียนเชิญบรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้ให้เกียรติขึ้นปฏิบัติหน้าที่ทำการคัดเลือก ติดชั่งน้ำหนักหน่วยบานที่จะนำใช้เพื่อบรรจุใส่อุปกรณ์ พร้อมทั้งกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด ขอเรียนเชิญ
คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล จะได้เริ่มทำการกวดกาอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ โดยจะนำใช้อุปกรณ์เฉพาะซึ่งจะบรรจุหน่วยบานนำสัตว์ทั้งหมด สี่สิบ หน่วยบาน แต่หมายเลข ศูนย์หนึ่ง หาหมายเลข สี่สิบ และจะเสี่ยงเอาสี่หน่วยบานนำสัตว์มาเป็นผลการออกเลขรางวัล และคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้สืบต่อทำการกวดกาอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า นำใช้อุปกรณ์เฉพาะ บรรจุในบานทั้งหมด สี่สิบห้า หน่วยบาน มีหมายเลข ศูนย์หนึ่ง หาหมายเลข สี่ห้า และจะเสี่ยงเอาห้าหน่วยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัล และในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็กำลังทำการสืบต่อชั่งน้ำหนักคัดเลือกเอาหน่วยบานที่มีน้ำหนักเท่ากันทุกหน่วย ซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขศูนย์เพื่อจะนำขึ้นไปวางไว้อยู่บนห้องหับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้ม หน่วยตุ้มละสิบหน่วยบาน หลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวัล จะได้ทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่แต่ละหน่วยตุ้มให้ครบถ้วน และทำการหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกัน เพื่อเหตุให้หน่วยบานที่อยู่ทางด้านในหมุนกิ้งสลับกันไปมา แล้วคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล จึงจะได้กดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน รวมทั้งหมดหกหน่วยบาน หลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวัล จะได้นำเอาหน่วยบานทั้งหกหน่วยบานไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม และในขั้นตอนสุดท้าย คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล จะได้เสี่ยงเอาหน่วยบานออกจากอุปกรณ์วงกลมเทื่อละหนึ่งหน่วยบาน จนครบหกหน่วยบาน และพนักงานออกเลขรางวัลจึงจะทำการขายหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ แจ้งถึงผู้ที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลหวยพัฒนาในขอบเขตทั่วประเทศ ให้มีสติระวังตัว ต่อเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายของกลุ่มคนบ่ดีจำนวนหนึ่ง ที่ได้แอบอ้างชื่อเครื่องหมายการค้า กาประทับของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา ไปโฆษณาชวนเชื่อ และชักชวนให้โอนเงินลงทะเบียน เพื่อแลกรับเอาผลการออกเลขรางวัลล่วงหน้า ซึ่งเป็นการตั๋วยั่วหลอกลวงประชาชน สร้างความสับสนให้แก่ผู้ที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล เฮ็ดให้สังคมเกิดความบ่สงบ และเป็นภัยอันตรายร้ายแรงในสังคม การจัดตั้งออกเลขรางวัลหวยพัฒนาแม่นรวมศูนย์อยู่บ่อนเดียว อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา บ้านทุ่งคันคำ เมืองจันทบุรี นครหลวงเวียงจันทน์ และจะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ซึ่งจุดประสงค์ในการดำเนินธุรกิจหวยพัฒนา เพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ของผู้ที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล สร้างเวียกเฮ็ดงานทำและรายได้ให้แก่ผู้ขายหวย เก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งคืนสู่ระบบการเงินและธนาคาร ทั้งเป็นการสร้างรายรับเข้างบประมาณของรัฐ เคียงคู่ไปกับการคืนผลประโยชน์ให้แก่สังคม และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจำกัดการพนันต่างๆ ที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้งแม่นจะได้มีการถ่ายทอดสดออกอากาศทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่ง ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาว ระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ และไลฟ์สดทางเพจ Facebook ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ ซึ่งจะเริ่มแต่เวลา สามโมงเป็นต้นไป ภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสด ยังจะได้มีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบตื่ม ทางโทรศัพท์มือถือผ่านระบบข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส ของบรรดาเครือข่ายโทรคม ทางเพจ Facebook ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ และทางหนังสือพิมพ์ต่างๆ ในมื้อต่อไป คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ทำการคัดเลือกชั่งน้ำหนักหน่วยบาน และได้นำขึ้นไปวางไว้อยู่บนห้องหับ ทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย และในเวลานี้ได้สืบต่อทำการกวดกาอุปกรณ์หน่วยตุ้ม ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกโต เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้ง แม้นได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลเข้าร่วม เพื่อปฏิบัติหน้าที่กวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด และเซ็นยั่งยืนผลการออกเลขรางวัลตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน ในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ทำการกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันเลขบัตรได้ออกมาประจำหน้าที่ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หนึ่ง ได้แก่บัตรหมายเลขหก ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สอง ได้แก่บัตรหมายเลขหนึ่ง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สาม ได้แก่บัตรหมายเลขสอง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สี่ ได้แก่บัตรหมายเลขสาม ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่บัตรหมายเลขสี่ และขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หก ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขห้า พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสี่ยงได้ และในเวลานี้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสี่ยงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้ทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่แต่ละหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มให้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบาน ซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขหก หน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด หน่วยที่แปดหมายเลขแปด หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มก็ได้ครบตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่หนึ่ง
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรม คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ สองคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม สามคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ สี่คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว ห้าคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี และหกคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ ขอเรียนเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลจากหกภาคส่วน จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน ในขณะนี้บรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะทำการหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่สอง การดำเนินกิจกรรม การสร้างอาชีพเสริม รายได้ของตัว ที่หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดเกินกว่าตัวระบบการเงินของ ในโอกาสต่อไป ขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้กดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบานขอเรียนเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ ต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันขึ้นไปรับเอาหน่วยบาน ที่ตกลงมาสู่บนหับทางด้านนอกเพื่อนำไปบรรจุร่วมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก การบรรจุหน่วยบานทั้งหกหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเพื่อทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์มีทั้งหมดหกหน่วยบานซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกหมายเลขหก การบรรจุหน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักเข้าใส่อุปกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงินได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักขอเรียนเชิญ ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่หนึ่ง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขสามพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่หนึ่ง การจัดตั้งการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาแม่นรวมศูนย์อยู่บ่อนเดียวที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท พัฒนา ที่จะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนรองรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สอง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สองได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขหนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้ง และได้รับเกียรติเข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยานและปฏิบัติหน้าที่เฮ็ดกิจกรรม จากบรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลทั้งเจ็ดภาคส่วน ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนรองรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สาม หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขสี่พร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม เงื่อนไขในการรับเอาเงินรางวัลหวยพัฒนาไปหวยที่ถูกรางวัลต้องอยู่ในสภาพปกติบ่มีรอยหลุดขีดขั้นเปื้อนบ่ปลอมแปลงตัวเลขใดๆท่านจึงสามารถแลกรับเอาเงินรางวัลได้ในระยะสิบวันตั้งแต่มื้อออกเลขรางวัลเป็นต้นไป ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจากหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนรองรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขห้าพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ ในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้งมีการถ่ายทอดสดทางวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวและระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามเจ็ด หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่งและทางเพจ เฟซบุ๊ก ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ซึ่งจะเริ่มเวลาสามโมงเป็นต้นไป ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนรองรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่ห้าได้แก่หมายเลขหกขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขหกพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้า การจัดตั้งการออกเลขรางวัลหวยพัฒนามีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ในการเสี่ยงโชคชิงรางวัลด้วยความสมัครใจเท่านั้น ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ต่อไปขอเฮียนเชิญคณะกรรมการเสี่ยงหน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเฮียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หก ได้แก่หมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขสองพร้อมด้วยคณะกรรมการ ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเชิญคณะกรรมการยอคันยกเพื่อเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอกขอเฮียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น
ในเวลานี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บนห้องหาดตามตำแหน่งที่เสี่ยงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับหน่วยบานและทำการไขหน่วยบานเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ออกข้างวันที่หกเดือนพฤศจิกายนปีสองพันสิบสี่ รางวัลเลขหกโต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข สองหนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปดหก สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหกเลขห้าโตได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหกเลขสี่โตได้แก่หมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดหกหนึ่งเจ็ดแปดหกเลขสามโตได้แก่หมายเลขเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหกเลขสองโตได้แก่หมายเลขแปดหกแปดหกเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหกหมายเลขหก ผลการออกเลขรางวัลเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนามสัตว์ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ขอเรียนเชิญ หวยนามสัตว์มีนำใช้หน่วยบานนามสัตว์ในการเสี่ยงเอาสี่หน่วยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัล หน่วยบานหมายเลขนามสัตว์หน่วยที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หนึ่งห้านามสัตว์เลขหนู หมายเลขหนึ่งห้านามสัตว์เลขหนู หวยนามสัตว์ซึ่งหนึ่งเกมสามารถลุ้นได้หกรางวัล หน่วยที่สองได้แก่หมายเลข สองห้านามสัตว์เลขแล้ว หมายเลขสองห้านามสัตว์เลขแล้ว ในเวลานี้หน่วยบานที่อยู่ทางด้านในก็กำลังหมุนกิ้งสลับกันไปมาตื่ม หน่วยที่สามได้แก่หมายเลข หนึ่งศูนย์นามสัตว์เลขนาคน้ำ หมายเลขหนึ่งศูนย์นามสัตว์เลขนาคน้ำ ผู้โชคดีถูกรางวัลสามารถแจ้งรับเอาเงินรางวัลได้เพียงรางวัลเดียวเท่านั้น และหน่วยที่สี่ได้แก่หมายเลข สองหกนามสัตว์เลขนาคบิน หมายเลขสองหกนามสัตว์เลขนาคบิน ขอขอบใจนำคณะกรรมการ การออกเลขรางวัลหวยนามสัตว์ก็ได้ออกมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ ได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ขอเรียนเชิญ สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า ซึ่งเกมสามารถลุ้นได้สองรางวัล สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าหน่วยที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สี่สาม หมายเลข สี่สาม รางวัลที่หนึ่งมูลค่ารางวัลเริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านกีบ รวมมีอากรรางวัล หน่วยที่สองได้แก่หมายเลข สามสาม หมายเลข สามสาม รางวัลที่สองมูลค่ารางวัล สี่ล้านกีบ รวมมีอากรรางวัล หน่วยที่สามได้แก่หมายเลข สอง หมายเลข สองหนึ่ง รางวัลที่สามมูลค่ารางวัล ห้าสิบสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ดกีบ รวมมีอากรรางวัล หน่วยที่สี่ได้แก่หมายเลข สี่หนึ่ง หมายเลข สี่หนึ่ง กรณีมีเงินรางวัลสะสมจะได้บวกเพิ่มกับรางวัลเริ่มต้น ซึ่งจะแบ่งปันตามจำนวนผู้ถูกรางวัลตัวจริง และหน่วยที่ห้าได้